อยู่ข้างๆเสมอ โตไปด้วยกันนะ
อยากจะบอกว่า ครับ อยากจะบอกว่า รักทุกคนเหมือนกันครับผมถ้าไม่มี ถ้าไม่มีทุกคนในวันนี้นะครับผมก็ไม่มี ผมยืนอยู่จุดตรงนี้ แล้วก็ ขอบคุณ ครอบครัวพาณิชย์ด้วยครับผมที่กำเนิดผมมาครับผม ขอบคุณทุกคนมากที่ คอย support ที่คอยเข้าใจและชอบทุกอย่างที่ ในความเป็นเราและผลงานทุกอย่าง ไม่รู้อะเราไม่รู้ว่า จะตอบแทนอะไร ไม่รู้ว่า จะอยู่ ต่อไปนานแค่ไหน แต่เราทุกผลงานผมจะตั้งใจทำให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็ให้ทุกคนแบบ เสพและมีความสุขไปกับผมมากที่สุดแล้วก็ อยากให้ทุกคนแบบ คอยสนับสนุนทุกผลงาน ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามแต่เราก็ เป็นรอยยิ้มให้กัน ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกัน ไปจน ไม่อยากพูดคำว่าตลอดอะไปจน นานเท่าที่เราจะ ทำกันได้นะครับผมเพราะว่าผมก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ ผมคนนี้จะทำได้ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับผมที่ คอยสนับสนุนผมแล้วก็ของขวัญ ทุกชิ้นนะครับผมโปรเจกต์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น จอ LED หรือว่า handmade อะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลูกอมหรือจุ๊บจุ๊บอะไรเงี้ยที่ให้มาผมคิดว่ามันมีค่ามาก ผมไม่ได้สนใจเลยว่าสิ่งของมันแพงไหม ทุกอย่างที่เราได้รับจากแฟนคลับไม่ว่าอะไรก็ตามผมรู้สึกว่ามัน มีค่ามาก ก็ขอบคุณจริงๆครับผมที่มายืนอยู่ด้วยกันตรงนี้ ที่เป็นกำลังใจให้กันฮะผมไม่รู้จะตอบแทนอะไรนอกจาก รักทุกคนเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ โอ้ยอันนั้นรักหรือโกรธ อันนั้นรักหรือโกรธครับ รักเหมือนกันนะครับทุกคน